สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคย
ใช่ค่ะอยู่กับเราสองคนนะคะแน่นอนว่าไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ
อืม อ่ะมาประเด็นแรกเลยแบบไม่เสียเวลา
อ่ะประเด็นแรกเลยนะคะสำหรับสาวอั้มพัชราภา
ตัวแม่
ที่ทำเอาแฟนคลับนะคะหรือว่าแฟนๆเนี่ย happy สุดๆนะคะ
อะยังไง
เมื่อสองซุปตาของแม่อย่างสาวอั้มพัชราภาแล้วก็สาวแต้วณฐพรเนี่ยถ่ายภาพร่วมเฟรมกัน
อ่า เลิศ
ในวันปาร์ตี้วันเกิดของคุณแม่ไฮโซพกแล้วก็ไฮโซณัยนั่นเองค่ะ
อื ม
งานนี้ก็ทำเอาหลายคนนะคะต่างรุมแซวนะคะว่าเป็นโมเมนต์ลูกสะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตากันอ่ะ
อืม
ล่าสุดนักข่าวเจอค่ะก็เลยขอสัมภาษณ์พี่อั้ม
อ่ะ
อ่ะว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะพี่อั้มก็บอกว่าจริงๆเนี่ยรู้จักกับแต้วณฐพรเนี่ยมานานแล้วเคยเจอกันแต่แค่แบบเวลาเจอกันเนี่ยไม่ได้ลงรูปให้ได้เห็น
เออ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอืม
นั่นเองนะคะส่วนที่หลายๆคนแซวว่าแบบเป็นลูกสะใภ้เนี่ยพี่อั้มก็แบบตอบคำถามว่าให้เรียกว่าเป็นเพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปฟังเต็มๆจากปากพี่อั้มกันเลยค่ะ
อ่ะ อื ม
ไปงานวันเกิดแม่พี่โพ
วันเกิดแม่พบ
อ๋อค่ะ
ค่ะหลายคนแซวแบบไปกับน้องแต้วด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะคือว่า เนาะเขินจะถามว่าสรุปว่าที่สะใภ้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ว่าที่สะใภ้น้อง
ไม่จริงๆเราเคยเจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้ลงรูปคนจะนึกว่าเราอุ๊ยทำไมถึงไม่ได้มาเจอกันก็เจอกันค่ะแต่
เออ
บางทีก็ไม่ได้ลงรูป
หลายคนก็แบบว่าสะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างเงี้ยว่าที่สะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะ เพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะ <chuckles>
เพื่อนลูกชาย
แล้วอ่านแล้วสะดุ้งตลก <chuckles>
เออได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
รู้สึกไงบ้างสะดุ้ง
สะดุ้งเลย
เออ
ไม่ได้ถามค่ะ
เออ
แล้วสรุปว่าแว่นห่างไหมคะขาแว่นน่ะ
ห่างค่ะหน้าเขากับหน้าคนละไซส์ค่ะ
อืม
แล้วถ้าถามว่าแบบมีแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเคยเจอกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะ
เจอใครคะ
แม่
เจอบ่อยค่ะ <chuckles> ค่ะ
อืมอ่ะก่อนหน้านี้คือเขาเคยบอกว่าแบบห่างกันไม่ค่อยได้เจอกัน
ก็ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ
โควิดด้วย
นานๆกินข้าวที
เออ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวคนก็จะถามว่าห่างกันเป็น ก็
แค่ห่างไม่ได้เจอแต่
จริงๆ2 ปี3 ปีแล้วช่วงแรกๆก็อาจจะเจอกันก่อนที่โควิดก็จะเจอกันอาทิตย์ละ3-4
ค่ะ
วันตอนนี้ก็พอโควิดก็10
อา
วันเจอทีนึง
อา
บางทีก็เดือน2 อาทิตย์เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าเขาไปเจอใครเราไปเจอใครอย่างเงี้ยเราก็ต่างคนต่างกักตัวแล้วก็ไม่เจอแล้วก็บวกกันอีกออกไปเจออีกอ้าวอยู่บ้านกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างคนต่างระวัง
ใช่ค่ะ
เออพอมีภาพออกมาหลายคนบอกว่าอ้าวไฮโซ ก็ใช้ชีวิตยัง happy ดียังไม่ได้อะไร
อาค่ะ <laughs>
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่อั้มบอกนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าที่ก่อนหน้านี้ที่แบบทั้งคู่ห่างกันไปเนี่ยก็คือสรุปคือห่างแค่โควิดนั่นเองนะคะ
เออ เป็นเพราะโควิดก็ต้อง รักษาระยะห่างเฉยๆไม่ได้อะไร
ใช่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอ่ะไปที่ประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม มาที่ประเด็นนี้ต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆเนี่ย
ค่ะ
ตื่นเต้นทั้งแฟนๆที่แบบเป็นติ่งเกาหลีด้วยแล้วก็เป็นติ่งซีรีส์ไทยด้วย
อืม ค่ะ
เพราะว่ากระแสข่าววางตัวนักแสดงจากซีรีส์ The World of the Married เวอร์ชันไทยต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ปังกระแสปังแห่งปีเลยของเกาหลีคือไทยเนี่ยเอามารีเมคมันเป็นเกี่ยวกับเมียหลวงเมียน้อยนั่นแหละแล้วเราก็เชื่อเลยว่าเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยประเทศไทยยืนหนึ่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อ่า ที่ ใช่ตีตลาดประเทศไทยแตกแน่นอน
แน่นอนค่ะนำแสดงโดยคุณแอนทองประสมคุณอนันดาเอเวอร์ริ่งแฮมคุณแพทริเซียกู๊ดนอกจากแฟนๆจะตื่นเต้นแล้วเนี่ยตัวคุณอนันดาเนี่ยก็ตื่นเต้นด้วยเหมือนกันที่ต้องมารับบทสามีเจ้าชู้ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยเขาบอก
ค่ะ อ่า
ข่าวเจอก็เลยถือโอกาสถามว่ารู้หรือเปล่าว่าถูกวางตัวให้เป็นพระเอกเนี่ย
อืม
ด้านหนุ่มอนันดาเนี่ยก็ตอบแบบขำๆว่าก็ต้องรู้สิก็รับงานเองกับมือ
อ่ะ อ่าค่ะ
มีการคุยกันมาสักพักใหญ่แล้วดีใจที่ได้มาร่วมงานกับคุณแอนทองประสมจะอะไรยังไงนั้นไปฟังจากปากคุณอนันดากันเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
เขาวางตัวพี่จอยเล่นซีรีส์เกาหลีอะค่ะ ทราบยังอะเล่นกับพี่แอนอะ
ละครทราบสิแหม เป็นคนรับเองก็ต้องรู้สิ
แสดงว่าเป็นความจริงตอนแรกเขาแค่ลืมเมื่อวาน
ใช่
อ๋อ
ตอนแรกเขายังไม่ confirm
สรุปว่าห้ามพูดไปเนี่ย
อ้าวไม่รู้ รู้สึกอย่างไรที่ได้รับบทนี้คะ
<laughs> ก็จริงๆ ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาพักใหญ่แล้ว แล้วก็ รวมทั้งคุยกับพี่แอนเองว่าแบบเฮ้ยเรา อยากร่วมงานสักเรื่องหนึ่ง แล้วก็ตอนแรกนี่ก็คือคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องนี้ เพราะว่า ถ้าพูดตรงๆ เรื่องนี้มัน World Marriage มันถูกวางตัวมาแบบ หลายหลายครั้งอะฮะ ซึ่งพอมาถึงผมเนี่ยคือมันอาจจะผ่านมาหลายคนแล้วผมว่า
ค่ะ
แล้วก็ ไม่รู้อะเขาอาจจะเห็นว่าแบบหาพระเอกที่เลวไม่พอมั้งก็เลยก็ต้องมา
ไม่แต่
คือผมไปคุยกับผู้กำกับเขาอยากให้ผมดูของอังกฤษผมก็เลยไปดูของอังกฤษ ดูแล้วตกใจเหมือนกันฮะ
มันต้องเร็วแค่ไหนครับพี่ตกใจขนาดนี้
ตกใจโทรไปหาพี่แอนนะแบบพี่แอนจะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> ผมโอเคนะผมโอเค
อนันดาไม่เจ้า
ผมลุยด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าพี่แอนจะขนาดนี้เลยใช่ไหมอะไรเงี้ย คือเรื่องของเรื่อง แฟนผมกับพี่แอนอ่ะเขารู้จักกัน
อ่า
แล้วก็ ตอนเขาเมาส์กันบางทีผมก็ แค่ say hello ทักทายแต่ได้คุยกันหลายครั้งว่าแบบ อยากร่วมงานสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วตัวจริงเราเจ้าชู้เราเจ้าชู้ไหมคะเราเล่นได้เหรอคะ
เออลืมไปแล้วเนี่ยทำไม่เป็นแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ย
ที่พี่อนันดาบอกว่ามันต้องเร็วมันต้องเร็วขั้นไหนต้องเอาเบอร์นี้เลยเหรอ
<laughs> คือจริงๆมันเสน่ห์ของเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าตัวละครตัวไหนมันเลวหรอก มันคือ มันเป็นตัวละครคือตอนแรกผมเคยได้ยินถึงเรื่องนี้แล้วก็พอเขาติดต่อผมมาเนี่ยทุกคนแบบตื่นเต้นมากผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะทำไมมัน ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาเลยแบบเฮ้ยมึงต้องไปดูต้องไปดูอะไรเงี้ย พอไปดูเนี่ยเราได้เห็นว่าแบบ มันเป็นเนื้อหาที่ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนอยากจะได้แสดงครับเพราะว่ามันแบบทุกบทบาทมันแบบมันน่าสนใจมาก
ค่ะ
ไม่มีใครดีไม่มีใครเลวทุกคนแบบเป็นคนอ่ะเป็นมนุษย์มากฮะ เลยเราถึงเข้าใจได้ว่าทำไมพี่แอนเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาแบบเขาต้องการแสดงมาก
ไม่มี แล้วจิ
ใช่ครับกับน้องแพทริเซียด้วย
น่าจะยังไม่เคยร่วมงาน
เรื่องตลกคือว่าผมเล่นหนังกับแกอยู่ฮะ
เอาเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้เหรอคะ
ที่บวงไปอยู่
ใช่เพิ่งปิดกล้องไปฮะ
บวงแล้วไง
ก็เลยรู้จักกัน
นาง
เคยกัน
ก็ คือจริงๆในหนังเราอยู่คนละลายเรื่องก็เจอแกแค่2 วันเองมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าไอตอนเจอกันก็ได้เมาส์กันเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าแบบเขาก็มาถามผมอยู่เหมือนกันแบบพี่เล่นจริงใช่ไหมอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปนะคะก็ยังไงก็แฟนคลับก็รอติดตามชมแล้วกันแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องปังแน่นอนเพราะว่า
รอติดตามได้เลยเออ ปังแน่นอนฉันว่า
ก่อนหน้านี้ที่ซีรีส์เรื่องนี้ on air เนี่ย
อืม
พี่แอนทองประสมเนี่ยถึงกับออกปากเลยว่าขอรับบทเป็นเมียหลวงเรื่องนี้
เอออยาก ใช่ อุ้ยอยากเห็นเลยฉันรอไม่ไหวแล้วแกอุ้ย่
ใช อะ
อ่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายกันดีกว่าปันปัน
โอเคปิดท้ายกันที่พี่เท่งเถิดเทิงที่เป็นตลกรุ่นใหญ่อารมณ์ดีแต่จู่ๆก็มีดราม่าซะงั้นอะ
อืม อ่ะ
เพราะว่าจากกรณีที่หลายคนสงสัยว่าพี่ส้มเช้งน้องสาวของพี่เท่งเนี่ยทำไมไม่ไปร่วมงานบวชของลูกชายพี่เท่ง
เออเออน้องสาวเออ อ๋อโงเฮ งเออ
ใช่ อะหลังจากที่มีกระแสข่าวเนี่ยออกมาเนี่ยทางพี่ส้มเช้งเนี่ยเขาก็ได้แบบออกมาชี้แจงแล้วต่อมาเนี่ย
อืม
คุณโหงวเฮ้งก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันแล้วพอแบบฟังคำชี้แจงเนี่ยดูเหมือนว่าเอ๊ะทั้งสองบ้านเนี่ยจะทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อ่ะ เออคนแฟนคลับก็สงสัยเออติดตาม
ใช่อะงานนี้เนี่ยนักข่าวเจอพี่เท่งเหมือนกันก็เลยขอถามว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงอะโอเคไปฟังจากปากพี่เท่งกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า
เรารู้สึกยังไงบ้างกับส้มเช้งอะครับผม
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องไม่ไปงานบวช
เอางานบวชโงเห้งนั่นน่ะพี่
ดราม่าไม่ว่าไม่ได้ชวนไปงานบวชอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
มีข่าวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ข่าวอะไร
เขาออกมา
ผมบอกตรงๆว่าผมเป็นคน ไม่ดูเลยสิ้นนะ ชีวิตจริงผมเนี่ยมือถือก็ไม่เคยพกเลย จะหยิบมือถือทีต้องเมื่อมีคนโทรมาหรือเรามีธุระปะปังโทรหาเขาแต่ส่วนมากหยิบมือถือมาแล้วกดบลูทูธฟังเพลงที่บ้านสวน แล้วข่าวนี้ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ตอนนี้คนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง
ไม่มีนะ ไม่มี ถ้าร้อยผมรู้ข่าวดีกว่าค่อยว่านะแต่วันนี้อยากให้ทุกคน happy บันเทิงเกี่ยวกับเรื่องทิดน้อยกัน เนาะเรื่องจริงผมไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงแล้วมันไม่รู้จริงอะ
ค่ะ
เรื่อง คุยเรื่องหนังเรื่องอะไร
ที่บ้านพี่ไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยผมไม่ค่อยผม ชีวิตทุกวันนี้ผมอยู่บ้านสวนกับภรรยาสองคนเองแล้วก็ อะไรที่มันไม่สบายใจกับพ่อกับผัวเนี่ย เขาจะไม่พูดเลยนะ เขาจะไม่ให้เรารับรู้เรื่องอะไรไม่ดีเราเลยไม่รู้และเราเป็นคนไม่อ่านข่าวไม่ดูอะไรแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่านี่งงไม่รู้อะไรเลยแต่บทก็สึกมาแล้วนานแล้วนี่ เออ แค่ให้รู้เรื่องค่อยว่ากันนะ
แต่คือกับความสัมพันธ์กับพี่ส้มเช้งก็คือเป็นพี่น้องกันปกติ
โอ้ยพี่น้องอ่ะ พี่น้องไม่ใช่โอ้ยเมียหรอกพี่น้องนะ
ก็อย่างที่พี่เท่งบอกคือพี่เท่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็ไม่รู้อะไรเลยไม่เล่นโซเชียลอะเนาะเออ
ใช่ไม่เรื่องโซเชียลก็คือแบบไปอยู่บ้านสวนกับเมียไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้อะ
เออ ต้องให้เมย่าเป็นคนบอกหรือเปล่า
ใช่อะ
<laughs> เพราะเมย่าเป็นโซเชียล
ส่วนความ ใช่ความสัมพันธ์ของพี่ส้มเช้งกับพี่เท่งก็คือยังเป็นพี่น้องเหมือนเดิมอ่ะพี่เท่งบอกนะอันนี้อ่ะก็ให้มันเป็นเรื่องราวภายในแล้วกันนะเพราะว่ายังไงก็เป็นครอบครัวใช่
อ่า เออ ให้เขาเคลียร์กันนู่นนี่นั่น
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงเนาะอ่ะยังไงก็
ใช่มันเป็นเรื่องในครอบครัวเออ
ขอให้เรื่องราวจบลงด้วยดีนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเม้าท์ข่าวดังของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่เหมือนเดิมค่ะจันทร์พุธศุกร์เวลา5 โมงตรงผ่านช่องทางมาดามเม้าท์หรือว่า
หรือช่องทาง YouTube Madame Channel นั่นเองนะคะวันนี้เราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ